ครับเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตสักเท่าไหร่เนี่ยไตรมาสหนึ่งออกมาโอ้โตดีกว่าที่คาดขอโทษนะครับโตต่ำเหมือนกันนะครับก็ 1.5% แต่ก็พอดีว่าเราคาดเอาไว้อาจจะน้อยกว่านั้นสักนิดหนึ่งนะพอดีว่ามีการฟื้นตัวในหลากหลายจุดแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังไตรมาส 2เรามองอย่างไรไตรมาส 2ตัวเลขที่เราการคาดการณ์ของเรานะครับจะเห็นว่าเรามองไตรมาส 2โต 1.8% year on year นะครับถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีก่อนแต่การฟื้นตัวไตรมาสต่อไตรมาสก็ยังพอไปได้แต่ถ้าเห็นเศรษฐกิจไทยร้อนแรงเร่งจริงๆเนี่ยเรามองไปช่วงปลายปีนะครับว่าจะโตได้เฉียด 4% นะครับซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นจุดสำคัญสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่ปีนี้แต่น่าจะเป็นปีหน้าเพราะฉะนั้นภาพทางขวาครับเห็นว่าปีนี้เราคงการคาดการณ์เศรษฐกิจแม้จัดสัมมนาแต่ว่าคงการคาดการณ์ไม่ได้ปรับตัวเลขนะครับคงที่ 2.3% ก็เชื่อว่าตัวเลขนี้น่าจะเหมาะสมกับตัวเลขสำหรับเศรษฐกิจไทยแม้ว่าไตรมาสหนึ่งจะออกมาดีกว่าที่คาดแต่ว่าช่วงครึ่งหลังของปีก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากก็เลยมองว่าโตได้ 2.3 แต่ปีหน้าเราให้การคาดการณ์ที่ 3.2% เพราะฉะนั้นถ้ามองปีหน้าเลยการฟื้นตัวที่น่าจะดีสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับต่อเนื่องไปได้นะครับ ทีนี้ตัวอะไรที่เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับที่มองว่า 2.3 แต่ว่าครึ่งหลังน่าจะทะยานโตได้ดีขึ้นอย่างแรกก็คือการส่งออกเรามองว่าการส่งออกช่วงครึ่งแรกดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเรามองสัญญาณการส่งออกการฟื้นตัวตลาดต่างประเทศน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเศรษฐกิจไทยได้ก็เลยมองการส่งออกน่าจะเร่งขึ้นในช่วงปลายปีนะครับส่วนเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแม้ว่าจะเห็นการปรับขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลนะครับมาจากเรื่องของฐานบ้างเรื่องของปัจจัยต่างๆบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในกรอบของแบงก์ชาติสำหรับปีนี้และปีหน้านะครับส่วนดอกเบี้ยนโยบายนะครับอยากจะพูดสักนิดหนึ่งว่าเรามองว่ามีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยนโยบายสำหรับปีนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ 2.25% นะครับทำไมเรามองที่ปลายปีนะครับมาจาก2เรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของเฟดก็คือธนาคารกลางสหรัฐน่าจะปรับลดดอกเบี้ย2ครั้งปีนี้นั่นก็คือเดือนกันยายนครั้งหนึ่งแล้วก็เดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นการปรับลดดอกเบี้ย2ครั้งไทยเองน่าจะปรับตามได้นะครับส่วนต่างดอกเบี้ยไทยกับสหรัฐไม่น่าที่จะส่งผลนะครับที่กระทบกับเรื่องของเสถียรภาพตลาดเงินตลาดทุนนะครับตรงนั้นก็เลยมองการปรับลดดอกเบี้ยได้สำหรับไทยเรื่องที่2ก็คือเราการคาดการณ์ 2.3% ของเราไม่ได้รวมเรื่อง Digital Wallet เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองว่าไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงทางการคลังที่จะออกมานโยบายออกมาทำให้เศรษฐกิจร้อนแรงในระยะสั้นกระทบกับเรื่องของการฟื้นตัวในรอบกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแบงก์ชาติก็สามารถที่จะปรับลดดอกเบี้ยได้โดยไม่กระทบกับเรื่องเสถียรภาพตัวนั้นน่าจะเห็นเรื่อง2ปัจจัยนี้สนับสนุนการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติในรอบเดือนการประชุมธันวาคม ส่วนเรื่องของเงินบาทนะครับก็มองว่า กลับมาแข็งค่าในช่วงไตรมาส 3 ระยะสั้นเท่านั้นเองเรามองว่าระหว่างไตรมาส 4 มากกว่าเพราะว่าน่าจะเห็นเรื่องของปัจจัยการเลือกตั้งสหรัฐนะครับที่อาจจะกระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆนะครับแม้ว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยสหรัฐก็จริงแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะบาทเองอาจจะสวิงอ่อนค่าได้ในช่วงปลายปีนะครับนั่นก็เป็นปัจจัยเรื่องของการคาดการณ์ของเรารายไตรมาสนะครับสรุปนิดนึงนะครับว่าเรามองการฟื้นตัวเศรษฐกิจ มีอะไรเป็นเรื่องของการฟื้นตัวบ้าง อย่างแรกก็คือเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะครับน่าจะเห็นสัญญาณเชิงบวกแล้วแน่นอนว่าจากเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับกำลังซื้อระดับกลางระดับบนตัวพวกนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงๆนะภาคบริการโรงแรมร้านอาหารขนส่งตัวพวกนี้เป็นตัวขับเคลื่อนได้นะก็น่าจะเห็นสัญญาณเชิงบวกแต่ว่าเรื่องของรถยนต์นะยังเป็นตัวที่ทำให้การฟื้นตัวไม่ได้เร่งแรงนะครับเพราะว่าการใช้ซื้อรถยนต์เองก็อาจจะชะลอตัวไปได้บ้างนะครับส่วนเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนที่อาจจะเห็นโตต่ำนะครับช่วงครึ่งแรกดูไม่ค่อยดีจริงเราปรับลดนะครับในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนสำหรับปีนี้ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องการฟื้นตัวนะฮะก็ยังเห็นได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับการใช้จ่ายภาครัฐก็จะเป็นตัวหนึ่งนะเป็นตัวสำคัญสำหรับเรื่องของการฟื้นตัวสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับทีนี้ดูตารางกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูตัวเลขนะครับการเทียบปีรอบการปรับรอบนี้นะฮะถ้าเทียบกับรอบที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าคงไว้ที่ 2.3 แต่ว่าถ้าจะเห็นว่าเรามีปรับลดอะไรบ้างนะครับก็จะมีในเรื่องของการลงทุนนะแล้วก็เรื่องการส่งออกนะครับตัวพวกนี้ก็จะมีการปรับลดลงแต่ว่าก็มาจากเรื่องของครึ่งแรกของปีแต่ว่าเราเชื่อว่าการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังน่าจะเห็นสัญญาณเชิงบวกได้มากขึ้นที่ปรับเพิ่มก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายภาคเอกชนนะเนื่องจากการท่องเที่ยวที่เราปรับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะเรามองปีนี้ 35.6 ล้านคนนะครับเราเห็นการสัญญาณการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวชัดเจนได้มากขึ้นตัวนั้นเป็นสัญญาณเชิงบวกหลายชาตินะครับ ยกเว้นจีนนะมาเลเซีย เกาหลีใต้นะอินเดียนะรัสเซียกลุ่มพวกนี้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ก่อนโควิดเหนือกว่าก่อนโควิดมีแต่จีนเท่านั้นเองที่มาประมาณสัก 60% ก็น่าจะรอนะให้ฟื้นตัวได้มากกว่านี้นะจะเป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับเศรษฐกิจในปีหน้านะครับส่วนเรื่องของการส่งออกนะที่อาจจะบอกว่าปรับลดลงก็จริงแต่ว่าเรามองเรื่องของครึ่งหลังนะน่าจะฟื้นได้ดีขึ้นนะครับเอาละครับทีนี้พูดสัญญาณเชิงบวกเรื่องการส่งออกนะเรื่องของการลงทุนนะที่น่าจะช่วยฟื้นในช่วงครึ่งหลังการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยสำคัญการใช้จ่ายภาครัฐก็เป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นเศรษฐกิจแต่ว่าทำไมเราถึงมองโตต่ำและความเสี่ยงมีค่อนข้างมากก็ด้วยปัจจัยนะว่าเศรษฐกิจไทยเสี่ยงป่วยจากเจิมนะเจิมที่แปลว่าเชื้อโรคนะแต่ว่ามาคุยกับเราเราก็จะเล่นคำตลอดนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะก็อย่างแรกนะครับ geopolitics ก็คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะความไม่แน่นอนนะจากเรื่องของ สหรัฐนะเรื่องวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะเรื่องของคุณทรัมป์คุณไบเดนเรื่องของความไม่แน่นอนในเรื่องการปรับขึ้นภาษีต่อจีนนะตัวนี้ก็จะกระทบกับเรื่องของการส่งออกของเราได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับรวมทั้งเรื่องของตะวันออกกลาง ที่อาจจะกระทบนะฮะเรื่องของน้ำมันนะหรือว่าในเรื่องของรัสเซียก็แล้วแต่นะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์วันนี้เรามอง 82 เหรียญต่อบาร์เรลเฉลี่ยนะครับแต่บางช่วงอาจจะทะลุ 100 เหรียญได้ถ้าหากความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีนะครับหรือว่าจีนกับไต้หวันที่อาจจะกระทบกับเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งอาจจะกระทบกับ supply chain นะครับตรงนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระทบกับการฟื้นตัวเราได้ เรื่องที่2ก็คือการเลือกตั้ง อันนี้เป็นการเลือกตั้งในต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นในอังกฤษในฝรั่งเศส กลุ่มซ้ายกลุ่มขวานะครับเนี่ยจะเป็นตามประชาธิปไตยตามทั่วไปแต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนขั้วทางการเมือง ซึ่งตรงนั้นเองต้องระมัดระวังครับที่นโยบายที่เปลี่ยนไปอาจจะกระทบกับในเรื่องของการส่งออกการลงทุนนะครับของเราได้รวมทั้งในเรื่องของสหรัฐก็แล้วแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนเดี๋ยวคงต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าถึงตรงนั้นจะกระทบกับในเรื่องของความเชื่อมั่นอย่างไรกระทบกับทุนเคลื่อนย้ายอย่างไรอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเรทก็คืออัตราดอกเบี้ยแม้วันนี้เราจะบอกว่าสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ย2ครั้ง1ครั้งก็คือเดือนกันยายนอีกครั้งหนึ่งเดือนธันวาคมแต่ถ้ามองดูการปรับลดแบบนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าระหว่างทางมีตัวเลข CPI ในสหรัฐตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐซึ่งสหรัฐอาจจะไม่ได้ปรับลดดอกเบี้ยอย่างที่เราคาดอาจจะคงดอกเบี้ยตลอดทั้งปีซึ่งภาพแบบนั้นเขาอาจจะกังวลเรื่องเงินเฟ้อถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงที่เราคิดว่าจะแบงก์ชาติไทยจะปรับลดดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดนะครับซึ่งรวมทั้งทุนเคลื่อนย้ายการที่บาทจะอ่อนค่าไปมากกว่าที่เราคาดก็เป็นไปได้นี่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับปัจจัยสุดท้ายที่กระทบกับไทยโดยตรงก็คือ manufacturing คือภาคการผลิตระวังให้ดีนะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของความไม่แน่นอนในการฟื้นตัวในตลาดต่างประเทศเรากำลังกังวลกันในเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับเราเชื่อว่าการส่งออกกำลังดีขึ้นการลงทุนกำลังดีขึ้นแต่ถ้าเกิดปัจจัยมีความไม่แน่นอนขึ้นมากระทบกับความเชื่อมั่นและความไม่แน่นอนทางการเมืองความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจอาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นนักลงทุนได้รวมทั้งที่เรากังวลกันวันนี้ก็คือเรื่องสินค้าจากจีนที่ทะลักเข้ามาจีนวันนี้กระทบกับเรื่องสงครามการค้าอาจจะทำให้จีนเองระมัดระวังในเรื่องของการส่งออกใช่ไหมครับการผลิตจริงๆน่าจะลดลงแต่จีนเขาคงระดับการผลิตเพื่อรักษาการจ้างงานการฟื้นตัวเศรษฐกิจก็อาจจะเห็นสินค้าจีนราคาถูกทะลักมาในอาเซียนรวมทั้งบ้านเราจะกระทบกับภาคการผลิตของเราได้นี้โรงงานรวมทั้ง SME อาจจะต้องตั้งรับให้ดีรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยว่าจะทำอย่างไรที่ระมัดระวังสินค้าจีนที่ดั้มราคาเข้ามากระทบกับภาคการผลิตของไทยนะที่ต้องทำให้โรงงานปิดตัวและทำให้เกิดการปัญหาการจ้างงานรวมทั้งการบริโภคของระดับแรงงานได้นะนี่ก็เป็น4ปัจจัยเสี่ยงที่เรากังวลกันว่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยที่ยังโตต่ำได้อยู่แต่เชื่อว่าการฟื้นตัวน่าจะเห็นชัดเจนขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีก็เลยคงการคาดการณ์ที่ 2.3% นะครับทีนี้มีนอกจากอันนี้น้องทางทีม PR ก็ทำให้นะมังกรป่วยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยป่วยอยู่นะฮะก็อาจจะต้องระมัดระวังให้ดีนะว่าเชื้อโรคเองก็ยังมีมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ ทีนี้เสริมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน press release แต่ว่าเห็นว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างคลังกับแบงก์ชาติที่ยังมีมากขึ้นในมิติของดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยมองว่าวันนี้เองคลังก็อยากจะให้เกิดการลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจแบงก์ชาติเองเลือกที่จะมองการคงดอกเบี้ยไว้ เหตุผลการคงดอกเบี้ยถ้าเข้าใจได้ตามหลักวิชาการก็มองว่าเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับเงินเฟ้อกำลังขยับมารวมทั้งระมัดระวังการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงจนมากเกินไป รวมทั้งเก็บกระสุนไว้ก่อนใช้เมื่อยามจำเป็นเรียกว่าขีดความสามารถในการนโยบายลดเมื่อจำเป็น ตอนนี้ถ้าเราลดไปก่อนเดี๋ยวจะไม่มีขีดความสามารถในการดำเนินนโยบายนะใช้ในเวลาเศรษฐกิจชะลอนะนี่ก็คือสาเหตุของการคงดอกเบี้ย ทีนี้เรากังวลว่าถึงเวลาลดดอกเบี้ยการสื่อสารจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะวันนี้คลังอาจจะพูดในมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการ เศรษฐกิจที่ชะลอนะสนับสนุนการลดดอกเบี้ยแต่เรามองว่านอกจากตรงนั้นแล้วสิ่งที่เราอยากจะมองว่าสนับสนุนการลดดอกเบี้ยมีอะไรบ้างแต่ว่าในช่วงปลายปีนะครับอย่าลืมนะครับ2ปัจจัย1คือหลังเฟด2ก็คือไม่มีดิจิทัลวอลเล็ตทีนี้ถ้าจะเกิดการลดดอกเบี้ยได้เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างมากมายเลยครับสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นที่เรามองที่สำคัญที่สุดก็คือศักยภาพเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำลงเรามองว่าปีนี้ 2.3 ปีหน้าเรามอง 3.2 บางที่อาจจะมองศักยภาพเราอยู่ที่ประมาณสัก 3% เท่านั้นเองหรือต่ำกว่านั้นการที่ศักยภาพเราโตต่ำลงแน่นอนการลดดอกเบี้ยไปก็อาจจะ ประคองเท่านั้นเองต้องไปใช้นโยบายการคลังนโยบายในเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแต่เรามองว่าการลดดอกเบี้ยก็ช่วยผ่อนคลายนะครับเรื่องการปรับโครงสร้างให้ดีมากขึ้นการสะสมทุนมากขึ้นการลงทุนที่มากขึ้นตรงนั้นก็น่าจะช่วยฟื้นให้ศักยภาพของเราไม่ได้โตต่ำขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนต้องไปแก้ที่ปัจจัยอื่นนะครับในเรื่องของแรงงานในเรื่องของทุนนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพ ทีนี้เรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการสนับสนุน SME นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะในระยะสั้นนะเพราะวันนี้เศรษฐกิจไทยแม้ว่าจะโตแต่ก็โตค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเราไม่อยากจะกังวลเรื่องของเงินเฟ้อมากเกินไปเงินเฟ้อของไทยแม้ว่าจะอยู่ในระดับต่ำและกำลังเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงปลายปีแต่เรามองว่าวันนี้มีผู้ประกอบการจำนวนมากนะครับที่ยังอั้นการขึ้นราคาสินค้าอยู่เพราะว่าอุปสงค์ในประเทศก็ยังถือว่าอ่อนแอนะครับก็เลยมองว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยก็เพื่อสนับสนุนนะเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวไม่ต้องกังวลเรื่องของเงินเฟ้อมากจนเกินไปเพราะเชื่อว่าต่อให้ลดก็ยังอยู่ในกรอบได้อยู่นะครับก็ไม่น่าที่จะกระทบกับเสถียรภาพตลาดเงินตลาดทุนนะครับก็ยังมองว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงปลายปีนี้หลังเฟดแล้วก็มองว่าการคลังเองน่าจะใช้ targeted cash transfers ก็คือนโยบายการคลังเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มเปราะบางเฉพาะคนที่โดนผลกระทบโดยที่ไม่ได้กระทบกับในเรื่องของงบประมาณหรือหนี้สาธารณะนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญทีนี้ถ้ามีนโยบาย Digital Wallet เราก็อาจจะมองว่าแทนที่มองเศรษฐกิจไทยจะโต 2.3 นะเราก็อาจจะมองเศรษฐกิจไทยมีโอกาสขยายตัว 2.5 สำหรับปีนี้นะครับด้วยมาตรการตัวนี้ที่ออกมาในช่วงไตรมาส 4 แต่ก็ต้องประเมินกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งอาจจะต้องมาดูกันว่าตรงนั้นจะเร่งการบริโภคได้มากน้อยอย่างไรนะอย่างที่เรากำหนดกันไว้นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมสำหรับเศรษฐกิจไทยและก็การคาดการณ์ที่นำเสนอกันในวันนี้ครับ